วันนี้เรื่องหนึ่งเรากำลังตามคดีหนึ่งอยู่ คือดูเผินๆเนี่ยตอนแรกคิดว่ามันเป็นเรื่องของวันวาเลนไทน์การพลัดพรากจากกันเนี่ยนะฮะแต่ไปมาเรื่องนี้มันน่าสนใจอย่างนี้ อันนี้ด้วยความเคารพเป็นเรื่องหมอผู้หญิงกับหมอผู้ชาย เปิดภาพคุณหมอผู้หญิงก่อนฮะคุณหมอผู้หญิงท่านนี้นักข่าวช่อง8เราไปเจอชื่อว่าคุณหมอชนันชิดา
ค่ะ
หรือว่าคุณหมอจุกนะครับคุณหมอเนี่ยเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีวิทยาถามว่าคุณหมอวันนี้เขามาพร้อมกับพี่ทนายความ
อืม
โดยบอกให้สื่อช่วยเหลือหน่อย ถ้าเป็นไปได้เปิดภาพช่วงเวลาที่คุณหมออยู่กับสามี สามีของหมอจุกคุณผู้ชมฮะก็เป็นอาจารย์หมอเหมือนกัน ชื่อว่าคุณหมอสมชัยอายุ 64 ปี ภาพนิ่งต่างๆที่คุณหมอผู้หญิงถ่ายรูปคู่กับสามีครับ
ค่ะ
นี่ฮะ คุณผู้ชมครับแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือเขาบอกว่าคุณหมอสมชายซึ่งเป็นอาจารย์หมอประจำโรงพยาบาลดังย่านพระราม 9เลยนะ
อืม
ปรากฏว่าที่แต่งงานกันอยู่ 25 ปีถูกครอบครัวของคุณหมอสมชายอุ้มตัวไปฮะ เราก็เลยถามทางด้านหมอจุกขอเรียกสั้นๆแล้วกันนะฮะคุณหมอจุกเนี่ยก็คือแพทย์หญิงท่านนี้ถามบอกว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วยังไงอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นคือโดยหลักแล้วคนเราเป็นผัวเมียกัน 25 ปีถูกไหมฮะอยู่ๆญาติผู้ชายจะมาอุ้มทางด้านของคุณหมอไปเลยจากเมียมันก็ดูแปลกจริงๆฮะคดีนี้โดยถ้าดูจากไทม์ไลน์เราก็ถามบอกว่าหมอจุกแล้วคุณหมอสมชายเนี่ยโดนเอาตัวไปเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่เห็นบอกว่าถ้าดูไทม์ไลน์นะฮะพี่ของหมอสมชัยเนี่ยมาอุ้มตัวไปตั้งแต่ 25 พฤศจิกายนปี 65 แล้ววันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก เขาก็เลยบอกเป็นไปได้ไหมว่าชีวิตเขาอยากจะเจอสามีที่เขารักสักครั้งหนึ่งก็คือนายแพทย์สมชายเพราะปัจจุบันนี้1 ปี 2 เดือนกับอีก 20 วันแล้ว เราก็เลยถาม ว่าจริงๆแล้วเราเห็นภาพที่เขาแต่งงานด้วยกันเนี่ยนะฮะ เขาก็บอกว่าวันนี้ ทุกวันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเรื่องนี้ที่มันสะเทือนใจตอนที่หมอจุกเล่าให้เราฟังเนี่ยแล้วแกร้องไห้และแกบอกว่าพี่เนี่ยเป็นหมอฉายรังสีแต่วันนี้พี่ไม่สามารถจะเป็นหมอได้อีกแล้วเราก็ถามบอกเอ๊ะหมอจุกมันยังไงเหรอทำไมเหรอไม่เจอสามีสามีโดนอุ้มไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วทำไมถึงกลายเป็นหมอไม่ได้ อันนี้น่าคิดนะคุณผู้ชมดูข้อมูลฮะทำไมแพทย์หญิงชนันชิดารีราศิริวงศ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีวิทยาถึงไม่สามารถประกอบอาชีพหมอต่อไปได้ เธอบอกว่าเนื่องจากว่าการจะทำงานฉายรังสีต้องมีสมาธิ เธอก็กลัวว่าถ้าขณะที่กำลังฉายรังสีแล้วอยู่ๆเกิดนึกถึงเรื่องที่สามีโดนอุ้มไป เกิดฉายรังสีผิดพลาดมันจะกระทบถูกไหมฮะสองก็คือสิ่งหนึ่งที่คุณหมอพยายามจะทำทุกวันแพทย์หญิงคนนี้พยายามจะส่งไลน์บอกรักแล้วก็บอกความเป็นห่วงคุณหมอสมชัยตลอดระยะเวลา1 ปี 2 เดือน 20 วัน มันมีอันหนึ่งฮะที่แพทย์หญิงบอกกับเราก็คือเขามีบ้านนะฮะเป็นเรือนหอแต่แพทย์หญิงคนนี้ไม่กล้ากลับไปอยู่ที่เรือนหอเนื่องจากว่าทุกครั้งที่กลับไปเนี่ยมันก็จะนึกถึงเรื่องราวที่สามีได้หายตัวไปฮะ ขณะที่เหตุการณ์ทั้งหมดเราก็เลยต้องถามหมอจุกบอกหมอจุกครับ มันก็น่าสงสัยตรงที่ว่าทำไมญาติสามีถึงอุ้มตัวหมอสมชายจากหมอจุกไปประเด็นคืออย่างนี้ เขาคาดการณ์ว่าอันนี้หมอจุกอ้างนะหมอจุกอ้างว่าเป็นไปได้ไหมก็คือเขากลัวพี่จะไปแย่งสมบัติเพราะคุณหมอผู้ชายอ่ะ ก็ระดับโรงพยาบาลดังถูกไหมฮะ และเหตุการณ์ครั้งนี้เขาบอกว่าพี่ชายของคุณหมอเนี่ยฟ้อง หมอจุกด้วย เรื่อง เกี่ยวกับกรณีว่ายังไงอ๋อคุณหมอจุกเนี่ยเป็นคนฟ้อง
ไปฟ้องพี่ชายของทางด้านของคุณหมอสมชัยว่าเหมือนเป็นคนที่พาคุณหมอสมชัยหายไปตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน 65 ในข้อหาคดีกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็เรื่องของการเรียกค่าไถ่เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้หมอจุกเนี่ย แกเปิดแชทให้ดูก่อนที่หมอสมชายจะถูกอุ้มตัวไปนะฮะขอดูการ์ดก่อนก็ได้นะฮะมันรู้สึกมันจะมีภาพการ์ดต่างๆลองขึ้นมา insert ให้ดูหน่อย การ์ดที่ หมอจุกเขาเขียนไว้อะ มันจะมีการ์ดเนี่ยนะฮะ การ์ดนี้เขาเขียนว่ายังไงนี่อันนี้เมย์
การ์ดอวยพรวันเกิดของคุณหมอนะคะวันที่ 18 พฤศจิกายน 65 ก็คือก่อนวันที่จะหายตัวไปแค่ประมาณ 1 อาทิตย์เท่านั้นเอง 7 วันเนี่ยค่ะก็มีการเขียนข้อความบอกว่าไม่อยากเดินนำหน้าเพราะรู้ว่าไม่เก่งพอไม่อยากเดินตามหลังเพราะรู้ว่างุ่มง่ามแต่อยากเดินเคียงข้างไปด้วยกันอย่างคนรักตลอดไปสุขสันต์วันเกิดนะจุกสุดที่รักของพี่จุงพี่จุงก็คือคุณหมอสมชัย
อ๋อเหรอ นี่คือแสดงว่าหมอผู้ชายเขียนหาหมอผู้หญิง
ใช่
อ๋อเหรอเขาก็รักกันดีนี่ถ้าดูแบบนี้
ค่ะ ใช่ก็ดูเหมือนรักกันดีแล้วก็ยังมีแชทข้อความทางไลน์ที่ทางด้านของคุณหมอเนี่ยส่งให้เราดูคุณหมอผู้หญิงส่งให้เราดูเนี่ยนะคะจะเห็นว่าคุณหมอผู้ชายเนี่ยมีการส่งมาหาบอกว่า
ครับ
ไม่ต้องการกลับไปอยู่แบบเดิมครับพี่จุ่งรักน้องจุ๊กเนี่ยค่ะก็คือคุณหมอผู้ชายเนี่ยที่ ไฮไลท์สีเหลืองเอาไว้เนี่ยบอกว่ารักเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ก็มีการพูดคุยกันอีกในแชทนะคะหน้าต่อมาบอกว่าขอบคุณจากใจสำหรับทุกเรื่องทุกสิ่งรักจุกคนเดียว เนี่ยทางด้านหมอผู้หญิงก็เลยถามว่าแล้วขอบคุณเรื่องอะไรเขียนมาอยากอ่านคุณหมอผู้ชายเลยบอกว่าขอบคุณที่ให้โอกาสปรับปรุงตัวใหม่ช่วยชี้ข้อบกพร่องของพี่ที่สำคัญที่สุดยังคงรักและห่วงใยพี่ตลอดมาขอบคุณที่รักครับ นี่แล้วก็บอกว่าพี่อธิบายไม่เก่งรู้แต่ว่ารักและห่วงใย
เดี๋ยวก่อนนะแล้วอยู่ๆครอบครัวหมอผู้ชายจะมาเอาตัวหมอผู้ชายไปจากหมอผู้หญิงมันก็แปลกๆนะ
ใช่ค่ะ
มีอีกอันนี้คือให้เห็นว่าเขารักกันดีอยู่นะฮะและอยู่หมอผู้ชายก็หายไปฮะ
มีอีก ใช่ ค่ะ
ต่อฮะหน้าต่อมาครับทีมงานเปลี่ยนหน้าเลยฮะ
หน้าต่อมาวันที่ 7 พฤศจิกาเขายังบอกรักกันอยู่เลยนะคะคุณหมอผู้ชายบอกอรุณสวัสดิ์ครับที่รักแล้วก็ส่งสติกเกอร์จุ๊บๆมาเนี่ยนะคะบอกวันนี้ไปถึงสายหน่อยนะครับเพิ่งตื่นได้แล้วจ้าเมียจ๋าคืนนี้อาจหลับก่อนเลยราตรีสวัสดิ์ล่วงหน้าครับก็ยังเป็นข้อความที่รักกันอยู่หน้าที่ 4 ก็ยังรักกันอยู่นะคะคุณหมอผู้ชายก็ส่งมาว่ากุ๊ดไนท์ล่วงหน้าครับที่รัก รักนะโอเคครับ Good morning darling ก็คือไม่ได้มีอะไรผิดปกติไปเลยส่วนหน้าสุดท้ายค่ะหน้าที่5เนี่ยนะคะ ก็มีการ Good morning ที่รักแล้วก็บอกวันนี้ตั้งใจนะให้ตั้งใจทำงานแล้วก็ประโยคนี้น่าสนใจประโยคสุดท้ายนี่บอกว่าวันนี้ตั้งใจให้เป็นวันของจุ๊กแต่กลับกลายเป็นว่าจุ๊กไม่ได้อะไรเลยพี่เสียใจอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายถึงเรื่องอะไร
คุณผู้ชมครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นตัดภาพไปที่ทางด้านหมอจุกครับหมอจุกใช่ไหม
ค่ะ
ตัวของหมอจุกเองเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้ก็คือคุณหมอผู้หญิงท่านนี้เราก็เลยถามบอกว่าแล้วประเด็นเนี่ยที่ตอนนี้กำลังสงสัยเนี่ยคือสามีเนี่ยอยู่ไหนเขาบอกว่าเป็นไปได้ไหมยังคงอยู่กับพี่ชาย ฝั่งสามีเนี่ยนะฮะ ล่าสุดเนี่ยเราก็เลยถามบอกว่าแล้วที่ต้องพลัดพรากกันไปเนี่ยสุดท้ายได้มีโอกาสเจอกันบ้างไหมเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหมอผู้หญิงพยายามจะไปดักเจอหมอผู้ชายที่โรงพยาบาลตลอดแต่ก็ถูกกีดกั้นจากญาติของหมอผู้ชายโดยตัวเองได้คุยกับหมอผู้ชายเพียงแค่2 ครั้งแล้วก็เคยตกลงว่าจะกลับมาอยู่ด้วยกันปรากฏว่าระหว่างที่หมอผู้ชายขึ้นรถมาแล้วขับรถไปได้สักพักหนึ่งอันนี้ก็แปลกนะฮะรถติดไฟแดงอยู่ๆสามีคุณหมอผู้ชายเกิดอาการแปลกๆแล้วก็เปิดประตูลงจากรถเลยตัวเองเนี่ยกับเด็กที่บ้านเลยต้องรีบพาเขาขึ้นรถและพยายามจะบอกกับหมอผู้ชายว่าใจเย็นๆเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวจะพาไปพักผ่อนปรากฏว่าระหว่างที่กำลังขับรถพาหมอผู้ชายไปกลางทางโดนตำรวจสกัดจับฮะตัวเองก็งงบอกเอ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงพอไปถึงโรงพักมีจิตแพทย์มารับตัวคุณหมอผู้ชายไปฮะ อันนี้แปลกจริงฮะ เราก็เลยถามว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยได้คุยกับคุณหมอผู้ชายล่าสุดจริงๆคือวันไหน8 มกรา แต่เขาบอกว่าไม่อยากจะคุยอะไรทั้งนั้นแต่ตัวเองก็ยังส่งไลน์ไปหาคุณหมอผู้ชายตลอดเวลา คือต้องบอกก่อนอันนี้เราเองก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้ชายเขาด้วยนะอันนี้เป็นคำอ้างของหมอผู้หญิงก่อนนะฟังเสียงหมอผู้หญิงก่อนฮะ
ค่ะ
คือจริงๆก็เราก็อยู่กันมามีชีวิตปกติสุขกันมานะคะ ซึ่ง หมอจะคือพี่สมชัยเนี่ยคุณหมอสมชัยเนี่ยแกเป็นคนเงียบๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัว แล้วก็ เป็นคนที่ ใจเย็นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยพูดอ่ะหมอก็จะมีความเกรงใจแล้วก็จะให้เกียรติพี่สมชัยมากนะคะ ก็คือแทบจะไม่เคยก้าวล่วงอะไรเขาคำว่าก้าวล่วงก็คือสิทธิ์ของภรรยาที่ ควรจะทำได้เนี่ย หมอไม่ได้ทำเลย เช่นไม่เคยซักไซ้ไม่เคยถามไม่เคยเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาเราก็อยู่กันมาตามปกติ ค่ะ จนกระทั่ง มาเกิดเหตุที่ครั้งนี้ซึ่งเป็นเหตุการณ์รุนแรงซึ่ง หมอตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยคือเรียกได้ว่าเลยว่า ช็อก ค่ะ ก็คือเริ่มจากที่คุณ พี่สมชัยไม่สบายนะคะไม่สบายแล้วก็ช่วงนั้นน่ะหมอก็จะ ขับรถไปรับไปส่ง ค่ะพี่สมชัยขับรถไม่ได้นะคะก็จะขับรถไปรับไปส่งแล้วก็ วันเกิดเหตุคือวันที่ 25 พฤศจิกาปี 2565 นะคะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ปีกว่าๆนะคะ หมอไปส่งพี่สมชัยตามปกติ แล้วก็ตอนระหว่างวันน่ะเราก็แชทคุยกันพี่สมชัยก็แชทมาคุยตอนเที่ยงเราโทรคุยกัน ตามปกตินัดกันว่าเดี๋ยวเย็นมาเจอกันตามปกติเลยปรากฏว่าตอนเย็นหมอมาถึงที่โรงพยาบาล นะคะพี่สมชัยทำงาน ที่โรงพยาบาลด้านพระราม 9นะคะ เป็นตำแหน่งเกี่ยวกับบริหารนะคะเสร็จแล้วก็
ผู้ชมครับเพราะฉะนั้น คือเรื่องนี้ต้องบอกกันว่าระดับหมอผู้บริหารแถวพระราม 9นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะฮะแล้วอยู่ๆเนี่ยบอกว่าคนในครอบครัวหมอผู้ชายพาตัวหายไปเลย
อืม ค่ะ
ขนาดพาขึ้นรถมาเนี่ยยังโดนสกัดเนี่ยนะฮะ
อืม
มันมีแชทสุดท้ายก่อนคุณหมอผู้ชายเนี่ยก็คือคุณหมอสมชัยจะหายตัวไปขอขึ้นแชทสุดท้ายให้ดูหน่อยนะฮะเขาก็บอกว่าเขาก็ยังคุยกับคุณหมออยู่เลย
ค่ะ
โดยบอกว่าพี่โทรหาด้วยนะอันนี้คือหมอจุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หมอเขาอ่านว่าอะไรจุกใช่ไหม
จุกค่ะ
จุกหรือจุกเนี่ยนะฮะประเด็นก็คือว่าทางฝ่ายหญิงเนี่ยก็เลยบอกว่าพี่โทรหาด้วยนะปรากฏว่าหมอผู้ชายก็บอกว่าราตรีสวัสดิ์ สำหรับเมื่อคืนครับ อรุณสวัสดิ์ที่รักพักเบรกเดี๋ยวรีบกินข้าว เป็นห่วงนะ แล้วหายเลย
อืม
อันนี้แปลกจริงฮะล่าสุดเราก็เลยไปคุยกับทนายของหมอจุ๊กนะฮะฝั่งผู้หญิงก่อนคุณสุภพรครับ
ค่ะ
คุณสุภพรเป็นทนายความของแพทย์หญิงชนัญชิดาเนี่ยแหละฮะ เราก็เลยถามบอกว่าตอนนี้ต้องตัดสินใจทำไงเห็นบอกจะยื่นเรื่องกรณีเขาบอกว่าหมอผู้ชายโดนกักขังโดยมิชอบนะฮะ
อืมค่ะ
กับอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการเรียกค่าไถ่ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องสินสมรส โดยมันจะมีเรื่องของการแชทมาหาหมอจุ๊กจะขอคุยเรื่องทรัพย์สินซึ่งหมอจุ๊กไม่เข้าใจว่าทรัพย์สินอะไร ตอนนี้เนี่ยทนายดูแชทแล้วเข้าข่ายว่าทางฝั่งคนที่พาตัวหมอผู้ชายไปจะเรียกค่าไถ่แล้วก็กักขังโดยมิชอบซึ่งพอเป็นแบบนี้
อืม
ทำไมถึงมองว่ามันเป็นการเรียกค่าไถ่เพราะเขาบอกว่าเหมือนกับการเจรจาจะให้หมอผู้ชายกลับมาแต่ว่าเรียกเงินถูกไหมฮะเรื่องทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน อืม
ล่าสุดศาลจะมีการนัดไต่สวนกัน 12 มีนาคมนี้ครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่า ทางฝั่งของ คนที่พาคุณหมอผู้ชายไปดูเหมือนกับจะพยายามขอเลื่อนศาลไปเรื่อยๆ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่
ก็ถ้าเกิดขอเลื่อนศาลไปเรื่อยๆก็เป็นสิทธิ์ของเขาได้แต่ถ้าเลื่อนไปเรื่อยๆศาลเห็นว่าประวิงคดีหรือเปล่าศาลก็จะเรียกมาเลยค่ะ
ค่ะก็ในส่วนที่เรามาช่วยเนี่ยค่ะก็จะช่วยในเรื่องของด้านเอกสารซะมากกว่าเนาะแล้วก็กระบวนการทางชั้นศาลก็จะเป็นในเรื่องของการยื่นคำร้องขอให้ปล่อยตัวในกรณีที่กักขังโดยไม่ชอบค่ะกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการเรียกค่าไถ่ที่เกี่ยวกับมีการพูดถึงทรัพย์สินส่วนตัวทรัพย์สินสมรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนนี้ค่ะทรัพย์สินมันมีอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้บ้างคะ
มันจะมีในเรื่องที่ทางคุณหมอเนี่ยได้รับแชทข้อความพูดถึงในประเด็นในส่วนที่บอกว่าต้องการคุยเรื่องทรัพย์สินซึ่งตัวคุณหมอเองก็ไม่เข้าใจว่าทรัพย์สินที่ว่าเนี่ยคือทรัพย์สินอะไร แล้วก็มีในประเด็นอื่นๆนะคะที่แบบมีแชทมีอะไรคุยกันแล้วกล่าวไปถึงทรัพย์สินของทางตัวคุณหมอเองคุณหมอก็ยังไม่เข้าใจว่าไอ้ทรัพย์สินพวกนี้คือหมายถึงอะไรแต่ถ้าเอาเอกสารมาให้ทางทีมทนายดูเนาะทนายก็ตรวจสอบแล้วว่าเอ้ยประเด็นเนี้ยมันก็เข้าข่ายกับการเรียกค่าไถ่ได้ในส่วนที่ว่าเพราะมันมีการกักขังโดยไม่ชอบพอมันมีการกักขังโดยไม่ชอบแล้วมีการพูดถึงทรัพย์สินซึ่งเป็นทรัพย์สินที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับตัวทั้งตัวคุณหมอผู้ชายเองและคุณหมอจุกเองเนี่ยค่ะ มันก็เลยเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการงั้นเราก็ต้องพูดเรื่องเรียกค่าไถ่เข้าไป
คนที่แชทมาเนี่ยเป็นใครคะคุณที่แชทมา
ไม่อาจตรวจสอบได้ค่ะว่าคือใครแต่เขาอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน เนาะตามคำฟ้องกับคำร้องที่เราระบุไปเนี่ยมันจะเป็นการอยู่ร่วมกันกับของเขา กักขัง ไม่ให้มาพบเจอกับคุณหมอ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพอทางฝั่งเมียกำลังจะบอกว่ามีคนอุ้มหมอผู้ชายไปแล้วกำลังจะบอกว่าทางครอบครัวไม่ครอบครัวดีกว่าทางฝั่งที่อุ้มตัวหมอผู้ชายไปเนี่ยกักขังเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ล่าสุดเพื่อความเป็นธรรมในคดีนี้เราโทรศัพท์เช็คไปยังครอบครัวของคุณหมอผู้ชาย
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าพี่ชายของคุณหมอผู้ชายเนี่ยพูดอีกมุมหนึ่งเลย
ค่ะ
เหมือนกับหมอผู้ชายไม่อยากเจอภรรยาเขาแล้วคุณผู้ชมฮะเราก็ถามทางพี่ชายก็คือพี่วิเชียรบอกพี่วิเชียรข้อที่จริงมันเกิดอะไรขึ้นณวันนี้หมอสมชัยนะครับอาศัยอยู่กับพี่วิเชียรครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้ตอนเราโทรไปหาเนี่ยคุณหมอสมชัยเนี่ยยังไม่กลับบ้านส่วนเขาจะเลิกกันเนี่ยกับหมอผู้หญิงไหมอันนี้ให้ไปถามหมอจุ๊กฝั่งผู้หญิงดูและพี่ชายของคุณหมอยังบอกด้วยว่าหมอจุ๊กชอบไปดักรอน้องผมตั้งแต่เที่ยงยัน 5-6 โมงเย็น ผมก็อยากถามว่าผมไม่เปิดโอกาสตอนไหน
อืม
ที่จะไม่ให้เขาเจอกันเพราะว่าเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องด้วยกัน2 ต่อ 2 5-6 ชั่วโมงอย่างนี้เรียกว่าได้คุยกันไหมล่ะแล้วอย่างนี้จะมาบอกว่าพี่หมอปิดกั้นอะไร แต่ตัวหมอสมชัยเนี่ยไม่ได้อยากคุยกับเมียแล้วเพราะเวลาคุยกับเมียมันเป็นเรื่องจิปาถะไร้สาระ แล้วมีอยู่วันหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็พาทนายมาที่สำนักงานของคุณหมอสมชัยตัวหมอสมชัยก็บอกไม่เอาไม่คุยไม่อยากเจอวันนี้ถ้าผู้หญิงหมอผู้หญิงอยากจะเจอไปคุยกันในศาล ส่วนเรื่องทรัพย์สินผมไม่อยากไปพูดด้วยแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยมันเป็นเรื่องที่ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงต้องคุยกันยืนยันว่าณวันนี้หมอผู้ชายปลอดภัยแต่ไม่อยากเจอเมียมีเสียงของพี่ชายใช่ไหมฮะของคุณหมอผู้ชายบ้างเอาลองฟังดูฮะ
คุณหมอจุ๊กเขาเลิกกันแล้วเหรอพี่
เอ้าคุณรู้คุณโทรมาเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่หนูก็อยากถามไงพี่ทราบไหมว่าสรุปเขาเลิกกันหรือเปล่าหรือยังไงเขาบอกว่าพี่วิเชียรเอาตัวไป
แต่ถามเขาสิว่าเอาตัวไปยังไง
อืมเพราะว่าเห็นว่าไม่พี่วิเชียรไม่เปิดโอกาสให้ได้เลยอะค่ะ
ไม่คุยกับใคร
ไม่ให้คุยกับพี่สมชายเลยพี่วิเชียรชี้แจงหน่อยได้ไหม
เขาไปที่ทำงานเกือบ
ค่ะ
ตลอดเวลา
อืม
บางครั้งไปอยู่ตั้งแต่เที่ยงถึง5 โมง 6 โมงเย็นแล้วไม่เปิดโอกาสตรงไหน
อืมเขาได้มีการเจอกันพูดคุยกันไหมคะตอนนั้น
เที่ยงถึง6 โมงเย็นเนี่ยคุณคิดดูอยู่ในห้องงาน2 ต่อ 2อ่ะได้คุยไหม
อืมอ๋อเราก็มีการให้เข้าไปคุยเพราะว่าตอนแรกเห็นเหมือนว่ามีการปิดกั้นไม่ให้เข้าไปคุยอันนี้จริงไหมคะพี่
ก็นี่ไงผมบอกคุณไปแล้วแล้วคุณว่าจริงไหมอ่ะ
อืม อืมก็คือพี่วิเชียรจะชี้แจงว่าพี่วิเชียรก็ไม่ได้ปิดกั้นถูกไหมคะ
พี่ผัวเขาอะไม่ต้องการคุยทุกวันทุกวันเรื่องจีปาถะไร้สาระมันเป็นเขามีปัญหาเขาไม่อยากอยู่กับเมียเขาก็แค่นั้นแหละ
อืม ค่ะ
แล้ววันนั้นมีอยู่วันหนึ่งเมื่อประมาณสามอาทิตย์ก่อนเนี่ยเขา ผู้หญิงเขาก็พาทนายไปพบหมอสมชัยแล้วหมอสมชัยก็ปฏิเสธกับทั้งตัวผู้หญิงเมียและก็ตัวทนายไปแล้วว่าไม่ต้องการเจอไปเจอกันในศาล
นี่ครับทั้งหมดนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับฝั่งครอบครัวหมอผู้ชายด้วยเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการลักพาตัวแต่หมอผู้ชายไม่อยากเจอหมอผู้หญิง
อืม ค่ะ
มันก็ได้ข้อมูลเท่านี้ถูกไหมฮะเขาพูดแค่นี้เอาว่าหมอผู้ชายปลอดภัยไม่ได้เป็นอะไรนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม